สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมเราเช่นเคยครับวันนี้ทักทายทุกคนในค่ำคืนของวันที่ 5 กรกฎาคม 2565 ครับ เกมการแข่งขัน MotoGP ยังคงเหลือระยะเวลาอีกยาวนานนะครับนู่นนะจะกลับมาที่ซิลเวอร์สโตนในสนามที่ 12 วันที่ 5 6 7 เดือนหน้านะครับเดือนสิงหาคมดังนั้นนับจากวันนี้ไปก็ 1 เดือนเต็มๆพอดีนะครับแต่ที่ไม่ต้องรอนะครับก็คือการแข่งขันฟอร์มูล่าวันนะครับในสุดสัปดาห์นี้มีนะฮะ เรียกว่าเป็นการแข่งขันแบบต่อเนื่องนะครับไหลแบบว่าสัปดาห์หนึ่งไปอีกสัปดาห์หนึ่ง back to back กันไปเลยทีเดียวนะใครที่ยังไม่มีประสบการณ์ในการดู F1 ไม่ค่อยเข้าใจอะไรยังไงกันบ้างเนี่ยรบกวนให้ไปติดตามผมได้ใน YouTube อีกช่องหนึ่งคือช่อง F1 Thailand นะครับตรงนั้นก็จะมีผมแล้วก็อาจจะมีเพื่อนๆนะครับหลายๆท่านที่มีประสบการณ์มีความเชี่ยวชาญในการดู F1 มาอย่างยาวนานเนี่ยให้ข้อแนะนำให้คำปรึกษาเช่นเคยนะฮะเพราะว่าสไตล์การทำรายการก็เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ความน่ารักของเพื่อนๆที่ติดตามกันมาเนี่ยก็เรียกว่าน่ารักเหมือนที่นี่แหละฮะใครที่เป็นมือใหม่ F1 เนี่ยไปช่องนั้นได้เลยเนาะ แต่เรื่องราววันนี้นะครับที่เตรียมนำมาเล่านำมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้ฟังก็คือเราจะพูดถึงนักแข่งหมายเลข 25 ของ Tech3 KTM นะครับนักแข่งดาวรุ่งชาวสเปน Raul Fernandez ครับ Raul Fernandez มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับให้เราได้ตามต่อให้เราได้คุยนะฮะ นั่นก็คืออาจจะเป็นหนึ่งในประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องราวของเขาเป็นหนึ่งในนักแข่งที่มีโอกาสที่จะย้ายทีมอยู่เหมือนกันนะฮะข่าวล่ำข่าวลือเนี่ยมีมาตลอดนะว่าเอ๊ะจะไปตรงนั้นตรงนี้หรือเปล่าแต่นั้นวันนี้ผมจะคุยเรื่องราวของนักแข่งดาวรุ่งคนนี้เนี่ยในตั้งแต่ Moto2 แล้วก็ขึ้นมาใน MotoGP เพราะว่ามันมีบางสิ่งบางประเด็นนะครับที่มันเกี่ยวเนื่องกันนะฮะดังนั้นถ้าเกิดว่ามาเล่าเฉพาะในส่วนของที่เป็น MotoGP แล้วเนี่ยเพื่อนๆบางท่านอาจจะตาม จับต้นชนปลายกันไม่ถูกนะฮะดังนั้นก็ขอเล่าทั้ง2ภาคทั้งปีที่แล้วด้วยนะครับแต่จะเอาเฉพาะเหตุการณ์ที่มันเกี่ยวข้องกันเนาะ เดี๋ยวถ้าเริ่มจากในปีที่แล้วก่อนเนี่ยนะฮะทุกคนจำได้ดีใช่ไหมครับว่ามันเป็นการต่อสู้กันเองนะฮะของ2นักแข่งในทีม KTM เพื่อแย่งแชมป์โลกใน Moto2 เนี่ยระหว่างเรมี่การ์ดเนอร์หมายเลข87นะครับแล้วก็ Raul Fernandez คนนี้ ซึ่งคนที่ชนะมากที่สุดก็คือราอูนะฮะ เรมี่การ์ดเนอร์อาจจะชนะน้อยกว่าแต่ความนิ่งเรมี่มีเยอะกว่านะฮะก็คือจังหวะการพลาดเนี่ยราอูเหมือนจะไปพลาดอยู่จะไปเสียเปรียบเรมี่การ์ดเนอร์อยู่นิดนึงนะฮะก็เลยทำให้ในที่สุดนั้นนักแข่งชาวออสซี่นะครับก็คว้าแชมป์โลกตัดหน้าเฟอร์นันเดสไปด้วย4แต้มนะฮะส่วนต่างถือว่าเป็นอะไรที่ฉิวเฉียดมากแล้วก็ทั้งสองคนก็จะมีเรื่องราวมีประเด็นที่อาจจะเหมือนประมาณว่าไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ แล้วพอมันก็จะมีอยู่บางจังหวะบางช่วงนะครับที่เราเฟอร์นันเดสเนี่ยก็วิจารณ์นะฮะวิจารณ์ต้นสังกัดว่า เอ๊ะเหมือนจะถือหางเรมี่การ์เนอร์มากกว่าเขาหรือเปล่าเหมือนไม่อยากจะให้เขาเป็นแชมป์โลกหรือว่ายังไงนะฮะก็เดือดไงฮะเดือดขึ้นมาก็จนมีประเด็นดราม่านะฮะขึ้นมากับทีมในตอนนั้น แล้วก็ เป็นประเด็นในส่วนของการที่เจ้าตัวเองก็ไม่อยากจะขึ้นมาใน MotoGP นะฮะเพราะว่าในตอนปีที่แล้วอายุแค่ 20 เองครับเขายังมองว่าเร็วไปก็คงจะคาใจนั่นแหละก็อยากจะมีตำแหน่งแชมป์โลกเนี่ยอยู่ในโปรไฟล์ของตัวเองนะฮะแต่ KTM ต้นสังกัดนะฮะก็เรียกว่าไม่ปล่อยให้ทำอย่างนั้นก็ผลักดันเจ้าตัวขึ้นมาใน MotoGP โดยก็ยังคงเป็นเพื่อนร่วมทีมของเรมี่การ์ดเนอร์อยู่นะฮะอยู่ในทีม Tech3 เหมือนเดิมนั่นก็คือเป็นเรื่องราวของเขาในปีที่แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญว่าทำไม สื่อหรือว่าทุกอะไรต่างๆนี่ก็โฟกัสไปที่นักแข่งคนนี้มากกว่าจะเป็นเรมี่การ์ดเนอร์เสียด้วยซ้ำเนี่ยก็เพราะว่ามันก็มี 2-3 เรื่องราวนะครับที่ทำให้มันน่าสนใจและมันก็โดดเด่นจริงๆ อย่างแรกเลยก็คือเขาขึ้นมาใน Moto2 ปีแรกนะครับในปีที่แล้วเนี่ย พอขึ้นมาปุ๊บก็ มีเส้นทางการลุ้นแชมป์โลกตั้งแต่ต้นฤดูกาลจนยันท้ายฤดูกาลเลยฮะ นี่ฮะนี่ก็คือเป็นถ้านักแข่งคนไหนที่แบบว่าขึ้นมาแล้วเป็นน้องใหม่แล้วร้อนแรงเลยเนี่ยอันนี้มักจะโดนโฟกัสนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือเขาเนี่ยเป็นนักแข่งที่คว้าชัยชนะได้ถึง 8 ครั้งครับ ซึ่งมันเป็นสถิติใหม่นะฮะที่เรียกว่ามาร์คมาร์เกซเนี่ยเคยทำเอาไว้นะฮะ มาร์คมาร์เกซเนี่ยเคยทำเอาไว้ในรุ่นนี้ก็คือแค่ 7 ครั้ง ในฐานะของที่เป็นรุ่น rookie หน้าใหม่เนี่ยนะฮะแค่ 7 ครั้งดังนั้นก็ถือว่าโอ้โหถ้าเอาไปเปรียบเทียบใส่สถิติของมาร์คมาร์เกซนี่ที่ทำลายสถิติมาร์คได้เลยเหรออย่างนี้ใช่ไหมก็แน่นอนนะก็โดนโฟกัสไปที่จุดนี้ด้วยเหมือนกัน แล้วทีนี้ก็มีประเด็นดราม่าในเรื่องของทีมในเรื่องของเพื่อนร่วมทีมนั่นแหละฮะก็ผสมปนเปกันไปแล้วทำให้สื่อเองก็จ้องนะครับว่าเฮ้ยนี่คือนักแข่งดาวรุ่งที่อนาคตไกลมากๆเลยนะอะไรอย่างนี้ไง แต่พอได้ขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนว่าไม่อยากจะขึ้นมาแต่คล้ายๆว่าเหมือนโดนบังคับไกลๆอะฮะทุกคนเพราะว่าก็ยังมีสัญญากับ KTM อยู่ใช่ไหม แต่ก็เหมือนจะคล้ายๆว่าจะมีข้อตกลงนะครับผมไม่แน่ใจว่าถูกเขาเรียกว่าเป็นถูกเรียกว่าเป็นข้อตกลงแบบเป็นทางการไหมตามข่าวล่ำข่าวลือเนี่ยบอกมาว่า KTM เนี่ยถ้าต้องการตัวเขาขึ้นมาใน Premier Class เนี่ยจะต้องมีพื้นที่ให้น้องชายเขาก็คือแอนเดียนเฟอร์นันเดสเนี่ยฮะ ใน Moto3 Moto3 เนี่ยนะฮะ ก็ KTM ก็ยอมนะครับก็มีพื้นที่ให้ตรงนั้นแต่น้องชายก็ฟอร์มไม่ได้เปรี้ยงเหมือนพี่ชายเท่าไหร่นะฮะ ใครที่ได้ดู Moto3 เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นรายชื่อนะครับเอ๊ะคนนั้นคนนี้เป็นใครนะครับอันนี้ก็คือน้องชายนะแอนเดียนเฟอร์นันเดสหน้าตานี่เหมือนกันมากเลยนะฮะ เหมือนกันเปียบเลยจริงๆก็พี่น้องกันนะเนาะตรงนั้นจะไม่ได้คุยเยอะนะฮะแต่พอขึ้นมาใน ปีแรกนะครับเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายนะฮะเพราะว่านักแข่งที่มีโปรไฟล์ที่ดีทั้งคู่ทั้งเรมี่การ์ดเนอร์ทั้ง Raul Fernandez เนี่ยกลายเป็นนักแข่งที่โชว์ผลงานได้เรียกว่าอาจจะแบบว่าดูแย่กว่านักแข่งอีก3คนที่เหลือที่ขึ้นมาพร้อมกันฮะ เพราะว่า Raul Fernandez เพิ่งจะเก็บคะแนนได้ที่หลังเพื่อนฮะ มาเก็บได้ตอนที่อยู่คาตาลุญญานี่เองครับ เก็บได้แล้วก็มาเก็บได้ต่อเนื่องในที่แซกซ์ริงเยอรมนีนะครับ2สนามต่อเนื่องแล้วก็มีอยู่5แต้มนะฮะ ก็คืออยู่อันดับรองบ๊วยอ่ะ ก็คืออยู่จริงๆก็เหมือนบ๊วยแหละฮะเพราะว่าสเตฟานบาเดอร์เนี่ยเขาก็เพิ่งที่จะเข้ามาแทน มาเข้ามาไม่เต็มนะฮะแล้วเขาเองก็เป็นนักแข่งที่ไม่ใช่นักแข่งแบบ full time ไงเขาเป็น test rider มาลงแข่งแทนไงก็เท่ากับเหมือนว่าเป็นอันดับบ๊วยแล้วฮะมีแค่5แต้มในขณะที่เพื่อนร่วมทีมเรมี่การ์เนอร์นั้นมีอยู่10แต้ม ตรงนี้ก็เลยมีปัญหากันนะฮะมีปัญหากันมีข่าวลือออกมาเนี่ยว่าเขาไม่ค่อยพออกพอใจสักเท่าไหร่นะฮะกับเรื่องของรถแข่งไม่ค่อยมีความมั่นอกมั่นใจมันก็ย้อนกลับไปตอนอยู่ใน Moto2 นะว่า ในตอนนั้นเนี่ยเจ้าตัวเองไม่มั่นใจนะครับใน RC16 ว่า จะแบบว่าเขาจะสามารถไปได้ดีกับรถของ KTM ไหมใช่ไหมซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆฮะ RC16 นี่ไม่เป็นมิตรเอากับน้องใหม่ไม่ต้องเป็นน้องใหม่หรอกฮะแค่นักแข่งที่อยู่กับทีมมาพักใหญ่ๆแล้วเนี่ยก็ยังแทบจะไปไม่รอดไปไม่เป็นกันเลยทีเดียวครับ คือถ้าจะบอกตามตรงก็คือ RC16 ไม่ใช่รถที่จะมาต่อสู้เพื่อหัวแถวนั่นเองแม้ว่าจะเคยชนะแม้ว่าจะเคยมีโพเดียมแต่มันก็ไม่ได้อ้างอิงถึงความสม่ำเสมอที่เกิดขึ้นเมื่อเทียบกับค่ายอื่นเขาใช่ไหมฮะก็มีข่าวเลยว่าอยากจะไปที่ยามาฮ่าในตอนนั้นใช่ไหมฮะเหมือนยามาฮ่าเองก็สนใจอยู่เหมือนกันนะแต่อาจจะดีลกันไม่ลงตัวกับทาง KTM ก็คือ KTM เนี่ยพยายามที่จะแบบว่าผลักดันขึ้นมารุ่นใหญ่อะไรประมาณนั้น แต่ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำไมถึงต้องรีบดันเข้ามาในรุ่นใหญ่เนี่ย บางท่านอาจจะแอบคิดไปว่าเอ๊ะ มันก็เป็นการตัดอากาศตัดไฟตัดโอกาสตัดไฟต้นลมให้กับทีมอื่นหรือเปล่านะเพราะว่าก็ทีมอื่นๆก็มีความสนใจใช่ไหมมีตอนนั้นเหมือนยามาฮ่าของรัสซังลาสลีนะฮะแบบอาจจะเชื่อมโยงกันไปอยู่บ้างเหมือนกันตามข่าวลือมาเนี่ยแต่ ส่วนตัวผมไม่ได้มองประเด็นนี้เป็นประเด็นหลักสักเท่าไหร่ฮะ ผมมองว่าต่อให้ไม่ได้ดันขึ้นมาเนี่ยเขาก็มีสัญญาอยู่กับ KTM อยู่แล้วผมว่ามันไม่มีอะไรที่จะเสียหายนะครับคือ ไม่ได้โดนฉกตัวไปแน่ๆล่ะคือเต็มที่ก็คือให้เราเนี่ยเขาอยู่ในเส้นทาง Moto2 ต่อไปเท่านั้นเอง นะครับแต่ผมมองว่าที่มันเป็นไปในแบบนี้นะอาจจะเพราะว่า KTM เนี่ยเขาต้องการที่จะล้างไพ่นะครับใน Premier Class ใน MotoGP นักแข่งในขณะนั้นก็คือนักแข่งหมายเลข9ดานิโล เปตูชีฮะซึ่งในตอนนี้เขาก็ไปลงแข่งในรายการโมโตอเมริกาซึ่งก็จะคล้ายๆรายการ World Superbike รายการ British Superbike ประมาณนั้นแหละฮะแต่ก็จะแข่งขันแค่ในนักแข่งในแข่งขันแค่ในอเมริกาเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็อีกคนนึงนักแข่งหมายเลข 27 นะครับอิเกเลโคน่านะฮะซึ่งในตอนนี้เขาไปลงแข่งในรายการ World Superbike ให้กับทีม Honda นะครับลงแข่งให้ SRC ฮะ ในตอนนั้นก็ต้องยอมรับนะครับว่า ความพร้อมศักยภาพของนักแข่งทั้งคู่เนี่ย KTM เขาเข็นไม่ไหวฮะ ในรายของเปทูชี่เนี่ยเขาให้โอกาสแค่ปีเดียวครับแล้วเขาก็ไม่ให้ไปต่อเลยนะฮะ ไม่ให้ไปต่อ แล้วก็ในรายของ27นะครับเลโคน่าเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นปีที่2ในตอนนั้นนะฮะปีที่แล้วนะฮะเป็นปีที่2แต่ก็ไม่ได้มีท่าทีว่าผลงานจะขยับขึ้นมาดีเลยนะฮะก็ยังไปล้มเยอะยังไปวนเวียนอยู่ 2-3 คันที่ท้ายสุดท้ายก็เลยตัดสินใจโละผมว่าน่าจะเป็นประเด็นนี้มากกว่าฮะว่า คือเขาไม่อยากจะเอาไว้แล้วไงเลโคน่าก็ปีที่2มันก็เลยเกินมาแล้วฮะ แล้วก็เปตูชี่เนี่ยอาจจะมองว่าน่าจะไปยากอยู่ก็เลยตัดสินใจที่จะดึงออกมาถ้าถามว่าจะไปเอาคนอื่นไม่ได้เหรอแล้วเขาจะไปเอาคนอื่นทำไมล่ะในเมื่อนักแข่งในสต็อกเขาอยู่จังเยอะจังแยะใช่ไหมฮะจะไปมองนักแข่งคนอื่นทีมอื่นที่อยู่นอกสังกัดนอกเครือข่ายทำไมใช่ไหมฮะมันก็เหมือนว่า Raul Fernandez ก็ตกกระไดพลอยโจรในมุมมองของผมนะฮะ ไม่อยากขึ้นมาแต่ KTM ก็ไม่มีทางเลือกฮะ ก็ในเมื่อมันไม่ได้มันเข็นไม่ได้ทั้ง2คนทั้ง27ทั้ง9เนี่ยก็จำเป็นต้องเอาคนอื่นขึ้นมาทดสอบทดลองดูแล้วไหนๆก็ดึงเรมี่การ์ดเนอร์เข้ามาแล้วไงฮะ ก็ดึงมาพร้อมกันเลยโดยที่ ไม่ต้องมา มองว่าจะต้องมีพี่เลี้ยงมีอะไรนะฮะไม่ต้องมองก็คือ อาจจะใช้ นักแข่ง2คนที่บนทีมโรงงานก็คือแบรดบินเดอร์แล้วก็มิเกลโอลิเวร่าเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงแต่ความจริงมันทำได้คล่องตัวกว่าอยู่ทีมเดียวกันไหมไม่นะไม่ฮะ ต่อให้อยู่ค่ายเดียวกันแต่เขาก็อยู่คนละทีมนะคน2คนหนึ่งอยู่โรงงานอีกคนหนึ่งอยู่ Tech3 ครับใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันตัวเดียวกันอาจจะมีโอกาสได้คุยได้อะไรกันบ้างก็คือนอกสนามถ้าในสนามมันจะมาคุยอะไรกันบ่อยมันไม่ได้ฮะ แต่ถ้าเป็นนักแข่งที่อยู่ทีมเดียวกันเนี่ยอันนี้ก็สามารถที่จะเป็นพี่เลี้ยงเป็นที่ปรึกษาให้ได้เลยใช่ไหมครับอย่างในส่วนที่ลอเรนโซขึ้นมาอย่างเงี้ยนะฮะในยุคที่รอสซี่กำลังรุ่งๆอย่างเงี้ยก็ได้ประสบการณ์ตรงนั้นไปเต็มๆในยุคที่มาร์คมาเคสขึ้นมานะครับแล้วก็มีดานี่เปโดซ่าซึ่งอยู่รับโซนด้ามาก่อนยาวนานหลายปีเนี่ยก็ได้เป็นพี่เลี้ยงแบบเต็มๆเห็นไหมฮะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าขึ้นมาประกบกันในแบบนี้เหมือนประมาณว่าทุกคนต่างมันมีความมั่นใจในตัวเองพกมาฉันก็แชมป์นะเว้ยฉันก็รองแชมป์ชนะมากกว่านายนะเว้ยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันก็เลยทำให้อาจจะเป็นในส่วนหนึ่งนะในส่วนตัวที่มองเข้าไปเนี่ยว่า Tech3 ไม่ประสบความสำเร็จนะฮะกับ KTM แล้วก็เลยนำมาซึ่งบรรยากาศที่มันค่อนข้างที่จะบูดนะครับค่อนข้างที่จะดูไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่แล้วก็ยิ่งเนี่ยนะใน 2-3 สนามที่ผ่านมานี่ก็มีประเด็นดราม่ากันไปโวยกันถึงพิษเลยนะฮะ เข้าไปโวยใส่กันเลยนะก็คือกรณีที่เรมี่การ์ดเนอร์นั้นก็ อยู่ข้างหน้า Raul Fernandez ในตอนนั้นนะครับที่กำลังกดเอาเวลาเนี่ยแต่เหมือนประมาณบางเหลี่ยมบางลายกันแล้วก็ไม่ค่อยพอใจกันนะครับอาจจะมองว่าเราอาจจะมองว่าเนี่ยแบบว่าผมมีโอกาสที่จะทำเวลาได้ดีมีโอกาสที่จะ ไปได้เร็วกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแต่คุณมาขวางเหลี่ยมมาบังลายอะไรกันก็ สุดท้ายทีมบอสเองก็จะต้องออกมาปรามนะครับแล้วก็ออกมาทำให้บรรยากาศมันดีขึ้นก็จัดงานอีเวนต์โชว์ตัวให้ได้ออกไปคุยไปอะไรทำกิจกรรมร่วมกันนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เห็นแต่สิ่งที่มันเป็นข่าวลือบอกว่าทางเขาเนี่ย Raul Fernandez เนี่ยกำลังถูกเพ่งเล็งจากลาซันลาซาลีนะครับในทีม RNF ซึ่งลาซาลีเองก็เคยมองไว้ก่อนนะฮะก่อนหน้านี้แล้วนะแต่ KTM ไม่ปล่อยมาไงฮะอาจจะเรียกว่าดีลกันไม่สำเร็จประมาณนั้นแหละแต่พอลาซาลีไปปีหน้าเขาจะไปอยู่กับอาร์พิเลียแล้วไงฮะดังนั้นก็เลยเขายังแบบว่าสนใจในตัวของ Raul Fernandez อยู่ ว่าอย่างนั้นครับกับวัย 21 ปีเนี่ยเขาชอบฮะ บอสคนนี้ก็แน่นอนแล้วว่าแกไม่ค่อยปลื้มนักแข่งที่มากประสบการณ์นะนักแข่งประสบการณ์สูงนักแข่งที่อายุเยอะเนี่ยเขาไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เขาต้องการเด็กใหม่ๆแบบนี้แหละนะฮะดังนั้นก็คือถ้าเกิดว่าเทียบกันระหว่างอาร์พิเรียกับ KTM เนี่ยก็แน่นอนนะว่าลาอูเอง คงจะดีใจเลยฮะนะแต่เขาไม่เคยพูดอะไรนะฮะก็คง ต้องแบบระวังมากขึ้นนะในการที่จะไปพูดอะไรออกสื่อเพราะว่าได้ประสบการณ์หลายครั้งแล้วไงในที่ผ่านมาเนี่ย แต่ถ้าคิดแทนเนี่ยก็คงจะแบบว่าโอ้ยแบบมันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นคือ KTM ไม่สามารถที่จะต่อสู้เพื่อหัวแถวได้นะฮะเอาลำพังจะต่อสู้เพื่อ top 10เนี่ยยังยากเลยในขณะที่ KTM ในปีนี้ในขณะที่ Aprilia ในปีนี้นั้น ต่อสู้เพื่อแชมป์โลกครับมันต่างกันนะครับระดับเลเวลมันต่างกัน ทีนี้ต่อให้ในปีหน้าเนี่ย RNF นะครับจะไปเป็นทีมรองทีม satellite ให้กับ Aprilia เนี่ยต่อให้ได้ใช้สเปคปีเก่าซึ่งก็คือปีนี้ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเพราะว่าขนาดว่าสเปคปีเก่าเนี่ยก็ยังคงได้ต่อสู้เพื่อ ชัยชนะเนี่ยแทบจะทุกสนามนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือตอนนี้ Aprilia ก็คือทีมอันดับที่2นะครับโดยนักแข่งนะครับที่มีโอกาสลุ้นแชมป์โลกก็คือตามหลังยามาฮ่าของฟาบิโอ ควาตาโรอยู่แค่21 แต้มเนี่ยแต่ถ้าเป็นคะแนนประเภททีมเนี่ยพวกเขาก็คือคนที่มีทีมที่มีคะแนนนำอยู่เห็นไหมฮะว่าการที่แบบว่าถ้ายังอยู่ใน Tech3 เนี่ย กับถ้าปีหน้าได้ไปอยู่กับรัฐซันลาซารีได้ใช้เครื่องยนต์ ISGP จริงๆเนี่ย โอ้มันจะขนาดไหนใช่ไหมความมั่นใจนะความมั่นใจมันจะขนาดไหนเจ้าตัวเองก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไรนะครับในเรื่องนี้แล้วก็ยังย้ำนะครับว่าเขาไม่สนใจสื่อหรอกนะฮะไม่ได้สนใจไปอ่านอะไรทั้งนั้นใครจะพูดอะไรจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรเนี่ยเขาไม่อยากจะไปทำให้ตัวเองเสียสมาธิเพราะว่าเขามองนะฮะว่าบางทีการที่เราไปจมอยู่กับตรงนั้นมากเกินไปเนี่ย มันทำให้แบบว่าสมาธิในการทำงานมันเสียไปแล้วในตอนนี้เขาก็อยากจะโฟกัสแค่ในเรื่องในหน้าที่การงานจริงๆในสนามแข่งอยู่กับรถจริงๆไม่ต้องการที่จะไปอยู่ในโซเชียลออนไลน์สักเท่าไหร่ถ้าต้องการที่จะผ่อนคลายอะไรบ้างเนี่ยเต็มที่ก็คือ เรียกว่าดูหนังดู Netflix อะไรทำนองนั้น แต่การที่จะไปดูความเคลื่อนไหวไปดูคนนั้นคนนี้พูดว่าอะไรพูดเกี่ยวกับเขาว่าอะไรยังไงเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ไปสนใจอะไรตรงนั้นนะครับ นี่ก็คือเขามองว่าเป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับที่เป็นเหมือนเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้เจ้าตัวเนี่ยมีสมาธิมากยิ่งขึ้นว่าอย่างนั้นนะฮะทุกคน ดังนั้นก็ต้องรอดูนะครับว่าอย่างไรเสียเนี่ยเขาก็ยังคงจะอยู่กับ KTM นะต่อให้จะ ยังไงล่ะเหมือนอยากจะอยู่หรือไม่อยากอยู่ก็แล้วแต่นะฮะก็ยังก็ต้องอยู่ให้ครบ 9 สนามไป แต่ในส่วนของรายละเอียดนะฮะผมเองคิดว่านะครับน่าจะไม่เกินกันยายนนี้นะครับน่าจะมีความชัดเจนของนักแข่งทุกคน หรือเผลอๆอาจจะไม่ถึงฮะอาจจะมีการประกาศอะไรยังไงหรือเปล่าในที่ซิลเวอร์สโตนในอีกวันที่ 5 วันที่ 6 วันที่ 7 สิงหาคมเนี่ยก็ต้องคอยดูกันนะฮะรวมทั้งอนาคตของเขาคนนี้เชื่อเหลือเกินนะครับว่ามีพ่อยกแม่ยกหลายคนนะครับที่รู้สึกว่านักแข่งคนนี้เนี่ยนะฮะเป็นนักแข่งที่มีพรสวรรค์ที่สูงนะครับเป็นนักแข่งที่มีจุดเด่นนะฮะเอาง่ายๆว่าผลงานในอดีตมันชวนให้คิดไปแบบนั้น แต่พอขึ้นมาปุ๊บเนี่ย KTM ก็อย่างที่ทราบกันดีใช่ไหมครับว่านักแข่งประสบการณ์สูงที่อยู่กับ RC16 มาพักใหญ่ๆแล้วเนี่ยยังแทบเอาตัวไม่รอดเลยดังนั้นเด็กใหม่ที่ ขึ้นมายังไม่มีประสบการณ์อะไรเลยในปีแรกเนี่ยนะครับแล้วก็อยู่กันเองนะฮะไม่มีพี่เลี้ยงที่จะคอยโฟกัสอะไรมากมายเหมือนกับนักแข่งน้องใหม่คนอื่นๆเนี่ยบางทีมันก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้มันดูเตลิดไปนะฮะดูจับต้นชนปลายไม่ถูกเหมือนกันนะครับทุกคนอ่ะให้กำลังใจกันต่อไปนะครับใครที่เชียร์ Raul Fernandez ก็ลองมาคุยมาเม้นมาแลกเปลี่ยนกันหน่อยนะฮะ ตอบคอมเมนต์ช้าไปนิดนึงนะครับทุกคนนะครับแล้วก็งานเขียนก็อาจจะออกมาไม่สม่ำเสมอเท่าที่ควรนะเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยก็ยังมีภารกิจเรื่องอื่นนะครับให้ปวดเศียรเวียนเกล้าอยู่ไม่เว้นวันเลยนะผมชีวิตช่วงนี้ก็ถือว่าเจอมรสุมพอสมควรนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ส่งให้นะครับบางท่านก็พอที่จะทราบเรื่องราวพอที่จะอะไรนะครับก็แต่หน้าที่ตรงอยู่ตรงนี้ก็ยังคงจะต้องลุยต้องมากันต่อไปเพราะว่าตราบใดที่เพื่อนๆยังคงให้การสนับสนุนยังคงฟังผมยังคงดูผมเนี่ยผมก็คงไม่หนีหายไปไหนแน่นอนแม้ว่าช่วงชีวิตในตอนนั้นจะเจออะไรอยู่ก็ตามสวัสดีทุกคนครับ